สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เอ่อเนื่องจากว่าเอ๋ไป ทำภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างมานะคะ ทีนี้ก็เนื่องจากว่าหาดพยูนหาดพลาหาดน้ำรินจะอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เลย ก็เลยมีคำถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะความสุขแต่ละคนอ่ะเรา เราก็มีหลากหลายเนาะว่าแบบไหนคือความสุขนะคะ แต่สำหรับเอเวลามาเจอทะเลจะมีความรู้สึกว่า คิดถึงทุกคนน่ะก็เลย มา มาดูนะคะว่า ความสุข ของแต่ละคนน่ะมันเป็นแบบไหนแต่ของเอคือ ไปไหนทำอะไรก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่า ชีวิตเราอ่ะเป็นยังไงเราเราใช้ชีวิตยังไงความสุขของความสุขของเอคือเห็นทุกคน happy กับการได้ ได้เห็นชีวิตเราชีวิตหนึ่งที่ คือเราเราเรียกว่าความสุขอ่ะเราสามารถ เติมเต็มตัวเองได้อ่ะเราไม่ต้องไปค้นหาจากไหนแต่บรรยากาศมันก็ใช่อ่ะนะคะแล้วก็ พอเห็นบรรยากาศตรงนี้เขามานั่งกิน ปิ้งย่างคือหอบ หอบเตาปิ้งหอบอะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปแอบดูนะคะเพราะว่าตอนนี้เออยู่ตรงข้างหน้าแล้วลมแรงมากก็เลยใช้เวลาเนี้ยพูดคุยกับพวกเราก่อนเห็นไหมคะปลาพยูนปลาพยูนนี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะอ่าก็เลยจะพาพวกเราไปไปเดินชมตรงหาดนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอกลับกล้อง อืม อ่ะ นี่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาเดินลมแรงมากวันนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่าอีก ไม่กี่วัน อ่า พายุจะเข้าใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มาดูก่อนนะคะว่า เออคนที่นี่อยู่ใกล้ๆตรงตรง ถนนตรงข้างหลังลงมาจาก ถนนถนนถนน สุขุมวิทอ่า เนี่ยเขาก็จะมากันตรงนี้นะคะ คนก็ เยอะไหมก็ ก็เนี่ยจะมีร้านแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้มันมีฝั่งตะวันตก คือเสียงเออาจจะไม่ได้ยินเลยนะคะเพราะว่าลมลมทะเลแรงมากนี่ ก็จะสวยนะคะ สวยนะคะ หลบ หลบหลบทะเลคลื่นคลื่นแรงมาก ก็ตอนแดดๆมันก็ร้อนนะคะ ก็เลย เอ้ย มาตอน แวะมาตรงนี้ดีกว่านะ <laughs> ทุกคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไมแบบว่า พี่เอพามาทำอะไรเนี่ย <laughs> อืม ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้ทุกคนเห็นว่ามาทำอะไรที่นี่นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอ๋อจริงๆแล้ว อืม คืออยู่อยู่ที่เนี่ยต้องเตรียมเตรียมพกไปไหนนะคะ พกนี่เลยครีมกันแดดนะคะครีมกันแดด เขาบอกว่าแดดที่นี่คือแบบ แดด นะคะที่มาก็พักหนีได้นะ มา เพราะว่าใกล้บ้านใกล้ที่พักนะคะก็มาดูได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก่อน ก่อนไปเที่ยวทะเลไปออกแดดก็อย่าลืมทาครีมกันแดด ขายของขายของไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวลมแรงดีจังอ่ะเดี๋ยวดูข้างหน้านิดนึง ตรงนี้ทางลงมาตรงนี้นะคะลงมาจากตรงนี้ตรงนั้น มาแค่นี้แหละก็ดีใจแล้ว